สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ อันนี้เป็นกล่องสุ่มเรายกเซตไปแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นขายนะคะ แต่ขายเป็นเช็คการ์ดค่ะ ส่วนสองตัวนี้ Anya มีแต่ไม่ได้ยกเซตนะคะ เป็นแบบแยกๆค่ะ ถ้าสมมติได้ซ้ำ Anya ก็จะขายนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ซ้ำ Anya ก็ถ้าได้ตัวที่ชอบอะค่ะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยว Anya เช็คการ์ดขายนะคะ ส่วนตัวนี้อู้ตัวใหญ่มาก อันนี้ Anya เอาค่ะ เริ่มแกะกันจากตัวไหนกันดี เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันค่ะ มา อุ๊ย อุ๊ย ตรงนี้มันขาดยังแกะอย่างนี้เลยแล้วกันนะคะ เออ โอ้ยตัวนี้ค่ะโหการ์ดใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่มาแกะโหซองใหญ่มากทุกคน มาแกะเลยค่ะ อุ้ยน่ารักมากโอ้น่ารักทุกคน นี่น่ารักอ่ะ นี่ค่ะตัวนี้ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่น่ารักมาก โหการ์ดน้องก็คือ <laughs> จัมโบ้มาก แค่กล่องก็คือใหญ่มากแล้วค่ะ มา กล่องต่อไป นี่ค่ะส่วนกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราแกะใต้กล่อง Anya แกะแล้วน่าจะไม่สวยค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อแกะนะคะ นี่ Anya จำได้นะว่า Anya น่าจะมีตัวนี้ค่ะ Anya มีเป็นตัวนี้นะเบบี้มอลลี่นะคะ มีเป็นตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็ ตัวลิปทาลิปสติกค่ะ แล้วก็ตัวสองตัวนี้แล้วก็ อ๋อ Anya มีตัวแมว แล้วก็ตัวทาลิปสติก แล้วก็ secret ค่ะ Anya มีสามตัวนี้ Anya แกะกล่องแรกก็คือได้ secret เลยทึ่งมาก แบบแกะตัวแรกใช่ไหมคะ ก็คือ แบบไม่รู้จักมาก่อน ก็ได้ secret อุ้ยคราวนี้เรามาดูการ์ดกัน อุ้ยทำไมสภาพน้องเป็นอย่างนี้แทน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 ตัวอะไรเนี่ย อุ้ยเป็นน้องคนนี้ค่ะ น้องคนนี้ค่ะ นี่ เราก็จะเก็บน้องไว้ก่อนนะคะ นี่เราก็จะเก็บน้องวางไว้ก่อน มากล่องต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้น่ารักมากทุกคน น่ารัก มันน่ารัก นิ่มมาก อุ้ยขนนุ่มด้วยอ่ะ น้องเป็นน้อง แพะมั้งคะ น่าจะใช่แหละค่ะ แพะ แพะ ใช่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อแกะอันนี้น้องเบที่มารีรอนะคะ โอเคเราก็จะมาเช็คการ์ดตัวนี้กันเลยค่ะ แทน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  อุ้ยตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วเราก็จะ รอกล่องต่อไปกันเลยนะคะ มาดูลุ้นตัวต่อไปกันว่า Anya จะได้หรือลูกค้าจะได้ค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ตัวนี้อันยาได้ Anya ไม่สาวเย้ Anya ได้ยัง Anya แกะซองเลยนะคะ Anya จะแกะซองเลย Anya จะแกะซองอุ้ยน่ารักมากแกะกันเลย น่ารักสุดๆ อุ้ยน้องน่ารักน่ารัก โห จิ๋วมากทุกคนจิ๋วมาก ฮะเดี๋ยวเราก็จะวางน้อง เล่น เปียโนอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ Anya ขอเก็บก่อนนะคะ เอ้ยเดี๋ยวเอาสองกล่องนี้ลองก่อนดีกว่าค่ะ โอเคแล้วก็ขยับน้องเปียโนมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาน้องโอ้โหตัวใหญ่มาก โอเคค่ะ นี่จะหมดแล้วแหละโอเคมาเก็บตัวต่อไปกันว่า Anya จะได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ได้ด้วยค่ะ <laughs> ได้เป็นน้องร้องเพลงค่ะนี่น่ารัก Anya ได้สองตัวเลยอ่ะ โอ้ร้องเพลงไม้สีชมพูหวานมาก อุ้ยน่ารักมากเลย ชิ อุ้ยน้องใส่รองเท้าน่ารักมากเลยเดี๋ยวให้ดูนะคะดูนะคะ อันนั้นจะบอกว่าน้องใส่รองเท้าแบบน่ารักคือชอบรองเท้าน้องรองเท้าเป็นกระต่ายค่ะนี่ค่ะน้องมักจุกนะคะแล้วเราก็จะเอาไม้ร้องเพลงน้องใส่ลงไปเลย ใส่ง่ายมากเลย <laughs> นี่ค่ะน้องร้องเพลงก็จะอยู่กับน้องเล่นอุ๊ยร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโน กล่องต่อไปกันค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก เปียโนน้องจิ๋วอุ้ยแบบมาเป็นวงเลยอะค่ะแบบทั้งร้องเพลงทั้งเล่นเปียโน โอเคค่ะตอนนี้มาลุ้นกัน ว่า จะได้ secret หรือเปล่าค่ะ ไม่ได้หรอมั้งคะ ว้าวโอ้ my god โอ้ my god ได้หรือเปล่าไม่ได้ค่ะ ใช่ไหมคะ ได้เป็นน้องคนนี้ค่ะไม่ได้ secret ค่ะนี่ค่ะงั้น Anya ก็จะขายนะคะมา หมดแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ